สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยฮะในครั้งนี้เราจะมาทำบ้านของเราให้ดูดีขึ้น แต่จะไม่ทำด้านไหน <laughs> ไปทำด้านนอก ด้านนอกคือเตรียมพื้นที่ไว้ละ นี่ ไปทางพื้นที่เรียบร้อยแล้ว เหลือแค่เราต้องตกแต่ง อึ๊บ นี่ ผมเคลียร์ภูเขาตรงนี้ แล้วก็ทำให้มันเป็นระนาบเดียวกันเป็นวงกลมแบบนี้ ที่เนี่ยผมเล็งไว้ว่าจะปลูกข้าว รอบๆตรงนี้เลย เพื่อให้มันดูดีแล้วก็ทำเป็นบันได แต่จะไม่ปลูกเยอะมาก เพราะว่า นิวบอกว่าถ้าปลูกเยอะ มันจะแหลก เพราะฉะนั้นเพื่อความปลอดภัยของเซิร์ฟเวอร์ เราจะปลูกแค่ นิดหน่อยไม่เยอะ มั้งนะ ซึ่งเดี๋ยวตรงนี้เราใช้เป็นหินเนาะหินมากบไว้อะไรประมาณนี้ เราจะ ต้องทำให้ข้างล่างเนี้ยมันสามารถวางน้ำได้ด้วยเพราะเราจะวางน้ำไว้ ประมาณตรงนี้ 1 2 3 4 5 6 7ปัญหาใหญ่แล้วตัวจังหวะนี้ เรามาเริ่มจากการวางน้ำกันก่อนดีกว่า วางน้ำยังไงให้ดูดี โอเค 1 2 3 4 5 6 7 8โอเค วางได้ ก็วางไปเลยครับ ก็น้ำมา มีน้ำ infinity อยู่แถวๆบ้านนะฮะ 1 2 3 4 5 ตรงนี้ 1 แป๊บนะ 1 2 3 4 5 เงียบ 1 2 3 4 5บล็อก เงียบ 1 2 3 4 5 โอเค 1 2 3 4 5อ๋อได้วะ วางได้หมดเลย คิดว่าต้องลงไปอุดข้างล่างเหมือนตอนทำบ่อน้ำนี้ ดีที่ไม่ต้องลำบากอะไรมาก 1 2 3 4 5 โอเค ดูดี มันดูเหมือนนาฬิกา ถ้าทำผมทำเข็มนาฬิกาที่ใช่เลย อ๋อ ใช่ตรงนี้ด้วย 1 2 3 4 5 เอาเชียร์ตัวนับผิดนะเนี่ย ครับนะ 1 2 3 4 5นี่ไงปัญหาเจอแล้วตัว ครับนะ โอเค เดี๋ยวคราวหน้าผมจะมาอุดให้มันดูดีกว่านี้กัน แบบอุดให้หมดเลยอะ แล้วก็ขอบอกอย่างหนึ่งว่า ไอแสงเงาที่เห็นเนี่ย ไม่ได้เป็นผลพวงมาจาก Texture Pack ผมนะ ผมไม่ได้เป็นคนทำเองไอเนี่ย ผมแค่ใส่ shader ไอ Texture Pack ผมจริงๆก็เป็นมีแค่ดาบ แล้วก็ Texture Pack ไอปุ่ม แล้วก็ Texture Pack ชุดเกราะ ที่เหลือเป็น Texture Pack เป็น shader ที่ผมไปหาโหลดมา โอเคนะ ผมไม่ได้เขียนอะไรเก่งขนาดนั้น ผมแค่แบบ เขาเรียกไง คือเอาจริงๆการทำ texture ทำ resource pack อะหรือ texture pack คือ จะว่ามันยากมันก็ไม่ยาก แต่ว่า มันจะยากตรงที่ว่าเราจะเขียนมันยังไงอะ คือจริงๆเราสามารถก๊อปโค้ดได้นะ แต่นิวบอกว่าให้แนะนำให้ไปศึกษาก่อน แล้วค่อยมาเขียน เราก็เลยไปศึกษา มันก็จะมีเว็บสอนอะไรอยู่ ซึ่งเว็บอะเขาสอนแบบสอนละเอียดมาก เขาสอนวิธีการใช้โค้ด วิธีการอะไร สอนว่าโค้ดทำงานไง ซึ่งสอนละเอียดมาก ละเอียดมากจริงๆ ผมก็เลยลองทำแล้วก็ออกมาประมาณนี้ ท้องฟ้าก็ไม่ใช่ผมนะ ท้องฟ้าเป็นของ Resource Pack ส่วนพระจันทร์เนี่ย พระจันทร์กับพระอาทิตย์เนี่ย ผมอยากรู้มากเลยว่า โค้ดตัวไหนมันทำให้มันเป็นแบบนี้วะ โคตรอยากรู้อะ เฮ้ยเรามาปลูกข้าวกัน ซึ่งพื้นที่น่าจะพอนะ เนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่ก็มา หนึ่ง สอง สาม สี่ เซิร์ฟกระตุกนิดนึง มานี้ นี่ก็เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอ้ มันพอดีเป๊ะเลยนี่หว่า ดูดิ หนึ่ง สอง สาม สี่ เรามาตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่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  ก็บาละ หนึ่ง สอง สาม สี่ สรุปคือทั้งหมดเนี่ย เราสามารถพรวนดินได้ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องดี เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะ มาพรวนดินกันก่อน โอเค ดูดีเลยทีเดียว แล้วทีเนี้ย ซีดอะไม่พอแน่นอน จริงๆซีดอะไม่พอแน่นอน อาจจะต้อง ใช้เวลาในการเก็บเกี่ยวแล้วก็ปลูกเพิ่มนิดหน่อยแต่ว่า เอ้ยขอนอนกันเถอะ พวกนี้เยอะเหลือเกิน เดี๋ยวทีนี้เรามาลองปลูกข้าวกันว่ามันจะเป็นไง จะพอหรือไม่ ไม่พอหรอกจริงๆว่าไม่พอหรอกอย่างมากก็แค่ล้อมรอบนี้ได้ น่าว่าแหละ ต้องใช้อีโคตรเยอะเลยเนี่ย โอเค ถ้างั้น เดี๋ยวเรามาทำตะเกียงกันก่อนดีกว่า ตะเกียงเป็นไฟล้อมรอบว่าแต่มีเท่าไหร่ นับก่อน 1 2 3 4 5 6 7 นับตรงนี้ก็ได้นี่หว่า 1 2 3 4 5 6 7 8 โอเค เยี่ยม ตะเกียงใช่ไหม ต้องใช้เหล็ก อู้ ไอ้เหล็กหายไปไหนหมดว่า เราว่าเราก็ทำมา เราว่าครั้งที่แล้วเราก็ขุดมาเยอะอยู่นะเหล็ก ดันได้เป็น9เฉย เออดี ปักไว้ตรงนี้สักอันหนึ่ง ปัก ใช้เป็น smooth stone หรือ stone ธรรมดาดี ตรงบันไดอะเราอยากใช้เป็น stone เนาะ แล้วก็ทำแบบ stone มาเลย ปึ๊บ ไปวางกัน เดี๋ยวเราอยากได้ ใช้ smooth stone หรือ stone ธรรมดา ใช้แบบไหนดี ใช้ stone ธรรมดาไปก่อนแล้วกัน ปึ๊บ อุ้ยเยอะนะเนี่ย จะเยอะไปนะ โอเค เดี๋ยวเรามาวางบันไดกันก่อน กดเร็วไปไม่ได้ว่าแต่ โอเค ไม่พอ ถ้างั้นเดี๋ยววางตะเกียงกันก่อน ให้พื้นที่แถวนี้มันสว่าง ปึ๊บ โอเค ดูดีขึ้น เยี่ยมมากเลย เหลือ4อันทำอะไรดี ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าดูดีนะ นี่ถือว่าดูดีมาก ถ้าเกิดข้าวมันมีแบบ ถ้าเกิดเอาปลูกข้าวให้ครบทุกอันนะ โห ดูดีเลย ถือว่าดูดีมาก โอเค เดี๋ยวหินมาเติมตรงนี้ แล้วก็ เดี๋ยวถ้าข้าวมาโตแล้ว เดี๋ยวเรากลับมาดูกันอีก ถ้าข้าวแบบโตหมดเนี่ยแล้วอ่ะ เดี๋ยวกลับมาดูอีกที เพราะฉะนั้น เดี๋ยวตัดไปตอนที่มันโตหมดเลยแล้วกัน โอเค ตอนนี้ข้าวทั้งหมดก็โตหมดแล้ว ดูสิครับ สวยงามมาก ดู มันเป็นแบบสีทองอลามอ่ะ แล้วถ้าเกิดมายืนตรงเนี้ย แล้วมองไปรอบๆนี่คือแบบ frame rate drop ไป มันไม่ lag มากนะ มันก็พอวิ่งเล่นได้แบบ frame rate 30อ่ะ แต่มันก็มีอาการ drop นิดหน่อย <laughs> แต่ก็ดูดีฮะ ถือว่าสวยงามมากเลย ถ้ามองจากตรงเนี้ย โอ้โห สวยงาม และยิ่งใหญ่ สวยงามแบบแสบตาซะด้วย โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณสำหรับ 40 Subscribe นะครับ สำหรับคนไทยและชาวต่างชาติที่มากดนะฮะ ผมยังพูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยเก่ง ขอโทษแล้วกัน <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ บายครับผม